มาแล้ว
เมียฉันสวยมากๆ
อันนี้ฝีมือใหม่เองใหม่เป็นคนจัดการค่ะ
บอกตรงๆนะคุณพระพิจิตร ช่างสวยขยี้ใจจริงๆเลิก
สาวคนเดียว
สวย สมแล้ว ที่ได้แต่งงานกับพระหมื่นไวย
ลูกสาวคนเดียวนะถูกต้องแล้วเจ้าค่ะ ดูนางเล็กๆหน่อยดีกว่าเจ้าค่ะ
เป็นไงเจ้าคะแม่นายสวยเหมือนแม่นายตอนสาวๆไหมเจ้าคะ
ผลักไม่ได้ดูนะ
ไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะ สวยแต่ละคน ตัวแม่ทั้งนั้นเลย
จะจริตจะฆ่า
นางรำตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นวงท่าสวยไปหมด
แต่สมัยสาวๆใหม่ก็เป็นเบอร์หนึ่งนะเจ้าค่ะ
อันนั้นมันของแน่อยู่แล้วล่ะ
จริงแล้วแก่แล้วเลยนะไป
เจ้าค่ะ
หาผัวดีล่ะ
โอ้ยไม่อยากมีผัวแล้วค่ะ
ทำไม
มีผัวปวดหัวเจ้าค่ะ
อุ้ย
ตรงนี้เจ้าค่ะตรงนี้ มันไม่ได้เขานะเจ้าค่ะ
สวยที่สุด
ดูแลแม่จัดการดีเลยนะคะ
สมกับการที่เป็นเจ้าสาว
ตาหล่อเหลา เหมือนพ่อแผนเลย แม่สร้อยฟ้าเอ้ยออกมาได้แล้วเจ้าสาว
ของเราสวยกว่า
ดูสิอุ้ยตายแล้ว สวยมากๆ พระเจ้า
ต้องระวังนะคะเจ้าค่ะ
สาว
สาว
เหนือ
สวย
ไม่เมยมันจะคนกับมือนะคะ
เห็นไหม อาราแบบอาราแบบ
คุณ สาวเหนือจะสู้สาวไทยได้ยังไงเจ้าคะ
ดูแต่ตาเราเห็นตาของ
ดูด้วยสาวไทยเขาเป็นตัวแม่ทั้งนั้น
ฉันจะเป็นคนแพ้ความขาวเป็นสาวเหนือไม่ได้
สวยจังเลยนะเจ้า
อย่าตาเขียวคุณพระพิจิตร
ไม่ได้เจอกับพระนาง เพื่อนที่สวย
คุณพ่อก็ไม่แผ่วเหมือนกันนะเจ้าคะ
ทาง แต่ว่าเอ๊ะ เมื่อกี้คุณหญิงไม่สบาย
เจ้าค่ะ
คุณหญิง
ค่ะเจ้าค่ะ
สมทำอะไรตั้งแต่เจ้าค่ะ
มาทำอะไรตรงนี้ฮะ
มาดูความเรียบร้อยเจ้าค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะ
ของก็มาด้วยนะเจ้าค่ะ
สบายดีนะ
ยังงามเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเชียว
อีเบิร์ดมันชอบสารแหน่ของฝั่งนู้นเจ้าค่ะแม่นาย
แม่วันทองทานจะได้
พ่อแผน
เจ้าสวยจังเลยนะเจ้า
ฉันคนเก่าเหมือนเดิม
เจ้าเก่า
เป็นไงเจ้าค่ะ
สวย
งดงามอย่างเหนือ
อ่อนหวานมากเลย
ธรรมชาติเขาสวย งามงด
อยากจะไปอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าน้ำท่วม
มันเริ่มลดแล้ว
แล้ว
ชึบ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 
จะว่าไปนะสร้อยฟ้าก็งามนะเจ้าค่ะ
มาหาลูกเราไม่ได้เลย มองหน้าแล้ว
แต่ดูๆแล้วอ่ะพ่อคุณแผนมองทุกคนเลยนะเจ้าคะ สายตาเนี่ยไม่แผ่วเลย
ไปไหนกันมาเลยเนี่ยฮะ ชื่นชมชื่นชม
บอกฉันเห็นสายตาบอกฉันรู้นะเจ้าคะ
พวกเรามันอู้นะ มันหาชมได้ยากนะท่านพระสุภาพจริง ไอ้รำแบบนี้นะ
ปกติก็จะเคยแต่ภาคกลางแต่พอมาเห็นภาคเหนือ
ภาคกลางแบบหนึ่งภาคเหนือแบบหนึ่งเรามีตั้งหลายภาคจำได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเขามีลำสี่ภาค ของลิเกอ่ะลิเกดังมากคณะพงศักดิ์สวนศรีไง
คุณท่านจะเอาสักภาคไหมล่ะเจ้าคะ
ภาคไหนอ่ะ
อีสานเจ้าค่ะหน้าคุณท่านเหมาะ
อุ้ย
หวานเจ้าอุ้ยตายแล้วสวยมากเลยเจ้า
ฟ้า
สวยมากเลยเจ้า
นะเดี๋ยวมานะ
ท่านแม่
สาวมันมาตั้งแต่
เดิน
แขกเหลือน่าจะครบแล้วกำลังเจ้าค่ะ
เอา
เอาเฮ้ยเร็วเฮ้ย
ครับ
มาแล้ว
นี่แฟนคลับแกโตโต้เนี่ยครับเอาเงินมาซื้อเลยนะกู้ไปเท่าไหร่
ครับ
ใครไม่มีตังค์กู้ได้ ดอกลอยร้อยละ15 บาท
ครับ
ถ้าเกิดดอกรายวัน
เดี๋ยว
ร้อยอะไร
อย่าไปพูดเรื่องเงิน
อะไร
ค่าแท็กซี่เขายังไม่ได้จ่ายเลยนะที่มาเนี่ย
ช้างเจ้าค่ะ
อ้าว
ใครอีกล่ะ
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งเหรอเออดีดีพี่กับเออกินกันเลยไหม
ใคร ฉันไม่ได้เชิญ สวัสดีครับ
อ้าว
นี่ไงผู้ตังไปทำโอกาส
อ๋อ เหรอ
พอจะอัดเพลงได้ไหมผมเนี่ยอัดเสียงได้ไหมไอ้นักกระดกเหล้าไม่ทำเอง
ฉันไม่ดื่มหรอกจ้า พี่ขุนช้างเจ้าค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
จะรับขวัญหลานแต่งงานจะหน่อยไหมเจ้าค่ะ
รับฝันหลัง อะไรนะ
ไหว้รับขวัญ
รับไหว้หน่อย
เออ
รับไหว้หน่อยนะเจ้าค่ะ
ให้พรหน่อยนะจ๊ะ
ให้พร พรจ้า
เดี๋ยว ให้พรอวยพรคู่บ่าวสาวไม่ได้ร้องเพลงให้เขา โอ้ย
แม่มาแล้ว
นี่งานหน้าถ้ามันเล่นเนี่ยฉันไม่มาแล้วบอกก่อน มึงนี่เป็นลิเกที่น่ารำคาญที่สุดในโรงนี้ อวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขา
พูดมาพี่พูดมา
เอาไม่เคยอวยพรใครเลยเหรอ
ยังไม่เคยอวยพร
เอางั้นพูดตาม ขอให้เจ้าสาว
ขอให้เจ้าสาว
จงอายุวันรวย
จงอายุหน่วย
สุขขวย
สวย
พลวย
มารวย
พุทธวย
พุทธวย
ธรรมวย
ทำมวย
สังโฆ
สังโฆ
ขอบจวยจ้ะ
อันนี้นะในเรื่องนี้เป็นเมียเจ้าหมื่นไวยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อย่างนอกเรื่องเนี่ย พอจะชอบผู้ชายแบบเป็นพระเอกลิเกแบบว่า แบบไหนอย่างน้องโตโต้เนี่ยแบบเป็นพระเอกในสเปคไหม
น้องโตโต้
พระเอกเพลงหล่อชอบไหม
อย่างน้องโตโต้
เพลงหล่อชอบไหม
น้องโตโต้เขาดูเด็กไปน่ารักเกินไป
อ๋อไม่ชอบสเปคแบบนั้น
อ๋อ แล้วพระเอกหุ่นดียัง
ไม่เหมาะหรอก
อย่างพี่ต้อมอัญชลีเนี่ย
เออต้อง
อย่างพี่ต้อมเนี่ย
พี่ต้อมเขาก็ดูโตไปนิดนึงจ้ะ
ผมพี่ต้อมแก่ไป
เขาเก่งเลยไม่ใช่สเปค
อ๋อไม่ใช่สเปคแล้วอย่างแบบพระเอกแบบละมุนละมุนอย่างพระเอกสุดที่รักอย่างเงี้ย
สุดที่รักเหรอ เขาก็ไมโครเวฟเกินไปมันร้อนนะไม่ชอบ
เราชอบประมาณแบบไหน ประมาณแบบไหนที่แบบว่าเราแบบเฮ้ยเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยเราชอบประมาณแบบนี้
หนูชอบแบบพระเอกบ้าๆบอๆไหมลูก
หนูชอบแบบ นรกส่งมาเกิด
โอ้โห
นี่อยู่ในใจ
ไอตัวแบบนี้หาง่ายมีเยอะเลยลิเก
มีเยอะเลยใช่ไหม
เยอะ
มีเยอะเลย
มีเยอะมีเยอะ
มีเยอะมีเยอะนะ
ไม่เยอะ
นะ
มันมีอยู่ตัวเดียวจ้ะอยู่ที่โรง
มึงไปนั่งไป
ได้
นรกส่งมาเกิดมันว่าหลังมันว่าหลัง
เออเออเออ
มันว่าหลังอ่ะ
เออ
ไหนนะเจ้า
เขาชื่อว่าขุนช้างเข้ามาเลย
คุณช่าง ช่างไหนเจ้า
ช้าง ช้างยิ้มไหมลูก
เขาเป็นใคร
เขายิ้มเขายิ้มเขาขุนช้างแต่เขายิ้ม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาให้เกียรติมางานของเราหนูไปต้อนรับเขาเข้ามา
ที่ พอสร้างที่แม่วันทองมีผัวเป็นสร้างนะ
ช้างเป็นคนลูกเป็นคนไม่ใช่ช้าง
เป็นคนเหรอเจ้า
ไป ต้อนรับเขาเข้ามานะ
อ๋อ เจ้าเจ้า
ไอ้มีผัวเป็นช้างไงเป็นช้างแล้วตาย
น้องมาแล้วน้อง หลานมาแล้ว โอ้ย
เจ้าสวัสดีค่ะ
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
คนเหนือนะเจ้า
คนเหนือเจ้า
อ๋อ
เจ้า
ไอ้อีปี้ก็คนเหนือ
อีปี้คนเหนือเหรอคะ
อีปี้คนเหนือ
อ๋อ
อยู่แถวไหนล่ะเจ้า
อีปี้อยู่แถวนครสวรรค์
เชื่อไหมกูอยากจะผ่าสมองมึงดู
แต่ตอนนี้ไปไม่ได้นะเจ้า
ทำไมไปก็ได้อะ
น้ำท่วมเหรอเจ้า
น้ำท่วมเหนือ
น้ำท่วมเหนือเจ้า
ท่วมใจอีหล่าละ
สนใจจะมาว่าไหมเหรอเจ้า
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอันนี้รับก่อน
เอารับไหว้รับไหว้หลาน
เออ อุ้ยเพิ่งเห็นใกล้ๆเหรอเจ้า อุ้ยตายเลยเจ้า พอช่าง
ว่าจะไหนเรา
น้ำไหล ไหลนะเจ้า จริงไหมเจ้า
เดี๋ยวไอ้นี่ทองหรือเหล็กดัดวะ ไม่แข็งขนาดนี้เอา
เอ๊ะร้านทองไปซื้อ
พระเจ้า น้ำไหลไหลเลยเจ้า
มาแถววัดไทยยาไปซื้อมา ไปขายร้านอื่นได้แน่นอน
ของจริงไหมเนี่ยเจ้า
จริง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 
ของจริงด้วยดิ
อืม
พระเจ้า
จ๋า
โอ้โห นี่ข้าเจ้าเองนะเจอตัวจริงอุ้ยหล่อมากเลยนะเจ้าดูสิ ผิวขาวยังก็หยวกกล้วยเลยนะเจ้า
อันนี้ ไอ้ไข่ไอ้ไข่
ใครอะเจ้า
999.99
ไอ้ไข่
เดี๋ยวมึงนี่งานไม่มีดูแต่
โอ้ ย
YouTube อะนะ
เจ้า เลย โซ่ค่ะพ่อช่างนี่พ่อช่างนี่ดูทรงผมนะเจ้าโอ้โหผมนี่ขาวยกโปก โอ้ย หล่อมากเลยนะเจ้า
แหวน หายหากู ไอ้หวยกูมาแต่เวรแล้วนะ
ให้แหวนเรานะ
โอ้ตายแล้วเหรอเจ้าโอ้ยพ่อช่างพ่อช่างรู้ตัวหรือเปล่านะเจ้า
ว่าจะ
พ่อช่างเนี่ยเหมือนดาราเลยนะเจ้า
ไม่ได้ลาเลย
เหมือนณเดชน์นะเจ้า เหมือนณเดชน์นะเจ้า
มึงมาคู่กูถ้ามึงส่งเด็ก
อะไรเข้าไป
โอ้ยตายแล้วพ่อช่าง
เดี๋ยว มีมีดโกนไหม
เอาทำอะไร
กูจะให้มูเขา
ไม่เกี่ยวกันคนละอย่าง อยากผ่าจริงๆสมอง
พ่อช่างนี่พ่อช่างนะทั้งหล่อทั้งสูงยาวเข่าดีนะเจ้า อุ้ยหน้าตาก็ดีงามหลายนะเจ้า ผิวพรรณวันนั้นก็ดีนะเจ้า
หมดตัวแล้ววะ
โอ้ยเฮ้ย พ่อช้างแต่ดูใกล้ๆในจมูกนั่นนะเจ้าอุ้ยจมูกโด่งอุ้ยโด่งมากเลยนะเจ้าอย่างกับฝาหลังเลยนะเจ้า
ฝาหลัง ฮะ
กูยืมแหวนกูหน่อย
มา ไปก็ทงไปก็ทงไป
พ่อช้าง พ่อช้างเนี่ยหล่องามหลายหลายงามมากนี่จะเสียอยู่อย่างเดียวนะเจ้า
เสียอย่างอ่ะ
เอ้า ก็พอช้างอ่ะหัวล้านแดงแพ้แว่นะเจ้า
ไอ้ยี่ผาย เอาตองกูขึ้นมาได้ มาว่ากูหัวร้านได้ไงอะฮะ ไอ้พวกบ้าเอ้ย เดินเก เกกัง เอามือปิด กดอก
ตายแล้ว
ทำตาปือ อื้อหือตัวข้า เอากูทำเฮ้ ข้าหน้า เอ้ย ว่าไปฟังไอ้ช้างเนี่ย ตึงตัง ไม่สมก็ดี
ท่านแม่ ท่านแม่ ออกมาดูเถิดว่าเกิดสิ่งใดขึ้น
ไอ้ช้างใน
ท่านแม่
ตึงตังไม่สมก็ดีเอ้ย
ใจเย็นๆก่อน
โอ้ยไม่น่าทำเลยเมื่อกี้นี้
วันทองได้ยินออกมาดู
เกินแล้ว
แทบอดสู
ที่ฉันจะทนไม่ไหว
แทนแทบแตก แผ่นดินนี้ ออกจากห้อง ร้องกว่าชาติอัปรี
แม่จ๋า
มาทำเล่นเช่นนี้ ไม่มีอาย
แม่จ๋า
พ่อช้างมาทำไม
แม่จ๋าแม่จ๋า
พ่อช้าง กลับไปเลยกลับพ่อช้าง
เออเออ เออ คุณช้างฟังเมียนา ทำตาปือ ตัวว่า อะไรไป ลุกขึ้นเต้น ตึงตัง หนักเข้าไป เฮ้ยไอ้เอาไว้ เข้ามาช่วย ไอ้วานิน นี้จะเป็น เจ้าหัว หัวละมา หา ปลาตีน หด จนหมดสิ้นเฮ้ กูนี่เคย เป็นนาย หลายแผ่นดิน แล้วแลบลิ้น แล้วแลบลิ้น เกาขา ขวาวันทอง
วันทอง
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า เราไปจ๋า
มารียข้า ว่าเอาไว้ ไอ้เจ้าของ กู
เอาไว้ลูก
หักจิตนิดหนึ่ง
เอาไว้ใจเย็นๆลูก
ทำวันทอง
ใจเย็นๆนะลูก
หา กูไม่ จะถอน
นางไว้ระวังนะลูกมันเมานะ
ให้ถึงตาย
อย่านะลูก
ขุนช้างกำลังเมา ยืนเกาตูด
โอ้ย เดี๋ยว เก่งอะไรคนดูเขาเยอะแยะก้น
ก้น
เอาก้น
ขุนช้างกำลังเมา ยืนเกาก้น ทุยไอ้หมาทำไมมาด่าก้น กับกูได้ ไอ้เจ้าของไอ้จากออกกู หรืออย่างไร หรือมึงคิดว่ามึงเป็นนาย มหาดเล็ก ชาติชาติอัครยู ไม่รู้คุณ ใครกันเล่า เคยขุน มันมาแต่เด็ก มาด่าโท พ่อได้ ไอ้ใจเย็นไม่ใช่พ่อกู เมื่อเล็กกูต้องเลี้ยง มึงเป็นตัว
เอ้ยครานั้นพระไวย ได้บันดาล
จ๋า แม่จ๋ากลับบ้านนะ
โน ทาท้าฟัน แล้วพันหัว
เอาไว้ใจเย็นๆลูก
ไอ้หัวล้านมาประจาน
ด่ากูอะไร
จึงแต่ตัว วาจาชั่วพอชื่อ
ใจเย็นๆก่อน
กูขุนนาง เอาว่าเป็นไร ก็ เป็นกัน กัดฟัน กับมัน
ขุนช้างหน้าขมำความเอา
ชัดยัง
นี่ขนาดสโลว์นะ ยังอึกเลย ไอ้พวกเว้น กูจะนำความเรื่องนี้ นำความกราบทูลต่อองค์พระมหาสาลิกาเจ้าพวกมึงรอรถทำได้พบกันได้เลย